เชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ พี่เก้งครับพี่เก้งครับพี่เก้งมาตรงกลางเลยฮะมาตรงกลางเลยฮะ
ตรงกลางเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะทุกคนต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะ
ชุบ
ผู้สนับสนุนของเรานะคะที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ เชิญค่ะ พี่นุ่นนะคะมอบนะคะช่อดอกไม้ให้กับสมาชิกวง 2PM ค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือหกหนุ่ม 2PM นะครับประกอบไปด้วยนิชคุณจุนเคแทคยอนอูยองจุนโฮและชานซองนั่นเองครับ
เอาละแล้วต่อไปทุกคนขอกราบเรียนเชิญนะคะคุณจักรพงศ์ค่ะชินพันธ์นะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทน้ำอัดลมนะคะบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนขึ้นร่วมถ่ายภาพนะคะ และขอกราบเรียนเชิญค่ะคุณชัชวาลปิยชาติค่ะ กรรมการผู้จัดการอิสกินประเทศไทยจำกัดค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตทักทายแฟนๆก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
จ้า
สวัสดีครับพวกเรา 2PM สวัสดีครับ นี่นะครับเราขอแฟนๆนะครับฟัง 2PM มาพูดนิดหนึ่ง
ใช่แล้ว
นะครับเพราะตอนนี้เสียงดังมากนะฮะ
ถามหน่อยดีกว่าอยู่ค่ะว่าหนุ่มๆเนี่ยนะครับไม่ได้มาเมืองไทยมา1 ปี 6 เดือนแล้วกลับมาเมืองไทยครั้งนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
자, 1년 6개월 만에 태국에 오셨는데요. 지금 소감이 어떠세요?
아, 정말 진짜 미친 거 아니야라는 노래 저희가 Go Crazy로 한국에서 이제 활동을 하고 월드 투어로 한국에서 시작을 하고 태국이 지금 또다시 해외 첫 스타트인데 뭔가 이번 월드 투어의 느낌이 정말 이 열기로 저희가 충분히 자신감을 얻을 수 있을 것 같아요. 진짜 너무 감사하고 뭔가 여러분들 반응이 정말 미친 거 아니야라고 물어보고 싶어요.
และต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้เรามาพร้อมกับอัลบั้ม Go Crazy นะครับซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ประมาณว่าบ้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็มีเราทำงานที่กรุงเกาหลีนะครับแล้วก็เริ่ม World Tour ที่เมืองไทยเป็นที่แรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ความร้อนแรงแบบนี้ทำให้เราได้ความมั่นใจนะครับแล้วก็คิดว่า อยากจะถามคนดูกลับเหมือนกันครับว่าพวกเธอบ้าไปหรือเปล่า
บ้าไหม
นะฮะ Go Crazy สมชื่อเลยทีเดียวฮะ
เอาละกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เราอยากจะรู้ว่าลืมภาษาไทยกันไปหรือยัง
태국에 오랜만에 오셨는데 태국어 다 잊어버리셨겠어요?
아닙니다. 푸른니
ไม่ลืมฮะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมนะฮะ
แล้วมีเรียนรู้คำพูดใหม่ๆคำภาษาไทยบ้างไหม
자, 그러면 새로 배우신 태국어 한번 보여주시죠.
나부터 할게.
자, 그러면 내가 먼저 할게. 자,
เริ่มจากแทคยอนนะครับ
เริ่มจากแทคยอนเลย
자, 자, 갑니다. ไม่ได้มาเมืองไทยนานรู้สึกสนุกมากๆครับแต่ว่าวันนี้อากาศจะร้อนมากแต่ทุกคนก็ละกังรมาหาพวกเราขอบคุณมากครับ 예. 길어요.
ยาวแทคยอนบอกยาวจริงๆยาวจริง
ยาวมาก
네.
อ่ะต่อไปเลยดีกว่ามะ
คุณต้องพูดด้วยไหมครับ
คุณพูดสิ
ๆคุณเอางี้เรากลับกันไหมคุณพูดภาษาเกาหลีดีกว่า
แล้วให้เราแปลเหรอ
เอาไหมภาษาเกาหลีดีกว่าไหม
อยากเอาภาษาไทย
คุณเอาคุณสองภาษาเลยแล้วกันคุณจัดให้จัดให้
เอาทานข้าวหรือยังครับ นี่คืออย่างใช่ไหม
ใช่
ร้อนน่าดูก็สบายดีนะครับคิดถึงทุกคนมากเลยนะปีครึ่งโอ้นานเหลือเกิน รอจนแก่แล้ว เอาพรุ่งนี้เอาให้สะใจนะฮะ ขอบอกทุกคนก่อนว่าต้องทานข้าวกันมาไม่งั้นเป็นลมแน่นอนเหนื่อยครับพรุ่งนี้เต้นเหนื่อยแน่นอน อย่าลืมทานข้าวกันมานะครับ
นะฮะสะใจอย่างที่นิชคุณพูดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อไปครับ คุณอูยองครับ
คิดถึงจึงปุยคิดถึงจึงปุย
คิดถึงจุงเบย
ปุย
นะฮะน่ารักจริงๆอ่ะต่อไปบ้างดีกว่าครับคุณจุนเค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฟ้าจะสดใส
พรุ่งนี้ฟ้าจะสดใส
นะฮะ
7년 만에 새로운 거 하셨다고. 7년 만에 새로운 거 했다고.
นะครับเขาบอกว่าเรียน 7년 만에요?
네.
เรียนคำใหม่ในรอบ3 ปีฮะ นะฮะโอ้พรุ่งนี้มีการพยากรณ์ด้วยว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะสดใส
พรุ่งนี้ฟ้าจะสดใสนะ
ก่อนกลับขอเลขแล้วกันนะฮะเรารู้ดีขนาดนี้อ่ะต่อไปครับจุนโฮครับ
네, 할게요. ได้กินแตงโมปั่นแล้ว
ได้กินแตงโมปั่นแล้ว
โอ้โห อะไรจะอยากกินขนาดนั้นนะฮะอ้าวสุดท้ายครับชานซองครับเชิญครับ
มาสนุกกันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้โหจุใจจริงๆนะฮะได้ฟังภาษาไทยที่เขาเตรียมตัวกันมาดีอ่ะถามหน่อยดีกว่าค่ะถามว่าอัลบั้มนี้จุนเคนะคะเข้ามาเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเต็มตัวช่วยพูดถึงว่าสไตล์เพลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
자, 이제부터 한 분만 대표로 답을 해주세요. 자, 이제 준케 씨, 이번에 프로듀싱 하셨는데 어떻습니까?
네, 먼저 처음으로 저희 2PM 앨범을 이렇게 프로듀싱하게 돼서 정말 너무너무 기쁘고 이런 영광을 안게 돼서 굉장히 기쁘고요. 그만큼 저희 멤버들이 정말 옆에서 잘 따라주고 같이 열심히 해줘서 이렇게 열어내는 거라고 생각을 합니다. 네, 여러분들이 많이 Go Crazy 많이 사랑해주셔서 감사합니다.
ก็ก่อนอื่นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ให้โอกาสในการมาทำ producing ให้กับอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมวงทุกคนนะครับที่ให้ความทุ่มเทแล้วก็ให้ความอะไรนะช่วยเหลือนะครับที่ทำให้อัลบั้มนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ค่ะ ถามหน่อยค่ะสำหรับ MV Go Crazy เขาบอกทั้งหกหนุ่มเนี่ยปล่อยความ crazy ออกมา อยากจะให้เล่าบรรยากาศ ถึงวันที่ถ่าย MV ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
자, Go Crazy에 대한 뮤직비디오 모두들 보시고 반응이 엄청났습니다. 혹시 그날에 대한 촬영에 대한 그날에 대해서 좀 말씀 좀 해주시죠. 뮤직 촬영 날.
저희가 그 뮤직비디오를 두 개를 찍었어요. 두 개를 찍었는데 두 개 다 진짜 재밌게 좀 신나게 놀면서 찍었던 것 같아요. 늘 항상 이렇게 안무 하는 거는 진짜 힘들지만 여러 번 찍어야 되니까. 그러나 저희가 지금까지 한 뮤직비디오 중에 가장 신나고 정말 미친 것처럼 찍은 것 같아요. 네.
นะจริงๆวันนั้นเนี่ยถ่าย MV 2 ตัวรวดเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ ถึงแม้ว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยเหนื่อยนะฮะเหนื่อยแบบเหนื่อยกายอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ่ายติดต่อกันหลายช็อตนะครับ แต่ว่าเท่าที่ถ่าย MV ที่ผ่านมาเนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าสนุกที่สุดแล้วก็ crazy ที่สุดแล้วนะฮะ
โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราถามมาถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตของ 2PM World Tour ที่เกาหลีวันที่ 4 ที่ผ่านมา บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
한국에서 최근에 열렸던 2PM 월드 투어 콘서트 그날에 대해서 그 분위기에 대해서 좀 말씀해 주시죠.
예, 제가 할게요. 예. 정말 많은 팬분들도 와주셨고, 정말 많은 관계자분들도 와주셨고, 연예 관계자분들 많이 와주셨는데, 지금까지 했던 2PM 공연들 중에서 제일 재밌었다고 해주셨거든요. 그래서 이번 태국에서 이제 저희가 이제 처음으로 이제 해외에서 이번 투어에서 처음으로 이제 태국에서 선보이게 됐는데, 아마 태국에 계신 많은 분들께서도 정말 지금까지 공연 중에서 최고의 공연이 아닐까라고 생각해 주실 거라 생각합니다. 네.
ครับก่อนอื่นคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่เกาหลีนะฮะก็มี แฟนๆมาเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็รวมถึงมีผู้ที่เกี่ยวข้องมากันเยอะนะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยก็คือบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตของ 2PM ที่สนุกที่สุดนะครับที่เคยจัดมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยก็เป็นที่แรกที่เราเริ่ม World Tour ของจริง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนติดตามดูว่าจะสนุกแค่ไหนฮะ
เอาละแน่นอนนะพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเขาจะเริ่มคอนเสิร์ตกันพวกเราถามไปดีกว่าว่า สิ่งที่แต่ละหนุ่มคิดว่า Go Crazy มากที่สุดที่จะทำบนเวทีคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยวันพรุ่งนี้แต่ละคนคิดว่าจะทำอะไรคะ
그렇다면 대표로 한 번만 대답해 주세요. 내일 무대에서 제일 crazy하게 무엇인가를 보여주겠다. 한 가지만 예고로. 예고로.
글쎄요.
ไม่รู้สิครับ
공연 와 보시면 아시겠지만 이 공연 자체가 굉장히 crazy합니다. 예. 와서 즐겨주시면, 예, 아주 아, 쟤네 진짜 미친 거 아니야? 라는 소리 나오실 거예요.
จริงๆแล้วคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่ crazy ทางคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าพวกคุณมาดูนะฮะจะมีคำถามขึ้นมาว่าพวกมันบ้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ลองมาดูดีกว่า
เอาอย่างนี้ถามไปดีกว่า ถ้าให้หกหนุ่มเนี่ยโหวตกันเอง ว่าหนึ่งในหกในใครที่เป็นคนที่ crazy มากที่สุด เขาโหวตใครครับ
자, 그렇다면 여섯 분 중에서 제일 crazy한 사람 하나 포인트 crazy한 사람 하나 둘 셋. เลือกจุนเคอย่างพร้อมเพรียงกันนะฮะ
ถามหน่อยดีกว่าเขาบอกว่าหลังจากที่
Sorry.
2PM นะคะปล่อย Go Crazy ออกไปแล้วเนี่ยฮอตเทคก็ตัดภาพแฟนที่ออกมา เขาได้ดูกันหรือยัง
혹시 그 Go Crazy에 대해서 그 footage가 나왔는데 팬들이 직접 편집하신 footage 보셨어요? 콘테스트에서 팬분들이 뮤직비디오로 만들었다는 요.
ค่ะ
아, 뮤직비디오 만드셨고 한번 보여주 세요.
Go Crazy를 콘서트를 뮤직비디오로 만들었대요.
지금 보여주세요.
จริงๆพี่บุ๊คบอกครับเขายังไม่เห็นเลยฮะเดี๋ยวเขาจะกลับไปดู
หรอ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ต้องทำให้เขาเห็นโอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้เขาเห็นเลยนะ
내일 보여드릴게요. 내일 보 여드릴게요.
เอาล่ะ
공연장에서.
예.
โอเคเดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วค่ะว่าอยากให้ทิ้งท้ายถึงแฟนเพลงชาวไทยหน่อยพรุ่งนี้จะเกิดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ขึ้นที่พรุ่งนี้ อยากให้เขาฝากให้เตรียมตัวอะไรบ้างวันพรุ่งนี้ค่ะ
자, 마지막으로 내일 어마어마한 콘서트가 열리는데 팬분들이 준비해야 할 것들을 먼저 말씀해 주세요.
두 번, 네.
열정!
ไฟ
ฮะ
ให้เตรียมไฟไม่หมายถึงไฟแบบร้อนแรงอย่างนี้ไง
ไฟในตัวขึ้นมา
ไม่ได้ไฟอย่างนี้ 열정이 태국말로 불이라는 뜻도 되거든요.
그 갈아입을 티셔츠를 하나 준비해 달라고 해주세요. 갈아입을 위에 옷.
เขาบอกว่า
왜냐면 땀 땀에 이게 너무 젖어서 옷을 갈아입어야 될 것 같아요.
แล้วก็ให้เตรียมเสื้อยืด เพราะว่าคุณจะได้เต้นจน เตาเดี๋ยวเปียก
เปียก เต้นจนเสื้อเปียก
ใช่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 ถ้าแปลแบบบ้านๆก็จะเต้นจนเต่าเปียกอะไรอย่างเงี้ยให้เอาเสื้อมาเปียกด้วยนะฮะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วพรุ่งนี้เตรียมตัวเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยวันนี้นะยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะมอบให้อีกแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะเดี๋ยวเพิ่งจะยังไม่ไปไหนนะแต่ขอเสียงกรี๊ดให้กับ 2PM นะ เดี๋ยวให้เขาพักนิดนึงนะ
และนี่คือกิจกรรมดีๆจาก 411 Entertain นะครับ ใครที่อยากจะทราบติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมเกี่ยวกับวงการคอนเสิร์ตหรือว่าวงการบันเทิงนะครับ สามารถติดตามได้นะครับทาง Facebook ของ 411 Entertainment นะฮะ
ใช่แล้วอายุค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะอย่างที่บอกเลยผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะคะที่ทำให้เกิดงานดีแบบนี้อย่างที่บอกเลยวันนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆแล้ววันพรุ่งนี้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปจัดเต็มกันในคอนเสิร์ตค่ะ
โอเคครับผม เอางี้ครับพี่ผู้บอกครับเราส่งไปข้างหลังนิดข้างหน้าดีกว่าพี่ผู้บอกไป
ตรงนี้ดีกว่านะ ลงไปตรงนี้ดีกว่านะ
ครับผม